สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Character คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย เรากลับมาพูดคุยกับคุณหนึ่งนะครับ ตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทยกัน คุณหนึ่งครับพูดมา2ช่วงแล้วผมรู้สึกว่าอินกับคุณหนึ่งมากเลยอะ
ครับ
ในที่สุดคุณหนึ่งก็เปลี่ยนจากการ คิดอยากจะเป็นพ่อค้าอย่างเดียวกลับกลายเป็นวิญญาณของศิลปินศิลปะมันเข้ามาสิงอยู่ในตัว คุณหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เห็นบอกว่าหลังจากที่เราเรียนวิธีการ
น่าจะ ครับ
เชิดหุ่นทั้งหลายแหล่เนี่ย มาจนเรียกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้ว
ครับ
เห็นบอกว่าครูหนึ่งนี่มีการเปิดสอน
ครับผมครับ
ให้แก่ประชาชนทั่วไปด้วย
จริงๆหนึ่งเปิดสอนมาประมาณ10ปีแล้วล่ะหนึ่งเปิดที่บ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้การทำหุ่นกระบอกไทยแล้วก็การเชิดหุ่นกระบอกไทยสายครูชื้นสกุลแก้ว
ครับ หมายถึงมีสองอย่างการสอนผลิตหุ่น
มีสองอย่างเลยครับ คือทำแล้วคุณต้องเชิดเป็น
อ๋อผลิตเองก็ได้
ใช่ครับใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็มีการเชิดด้วย
บังคับเลยว่าถ้าเรียนทำแล้วต้องเรียนเชิด มันจะได้ไปคู่กันไม่งั้นเวลาเขาถามเหมือนผมอะแล้วมันเชิดยังไงเชิดไม่เป็นเพราะว่าคุณยายบอกว่าถ้าวันนี้เธอเชิดไม่ดีเธออย่าเชิด
อ๋อ อืม
เพราะว่าถ้ามันเชิดออกมาไปไม่ดีปุ๊บมันก็แก๊กเนี่ยทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกระบอกเท่านี้เองเหรอ
อืม
มันเน่าไงมันเป็นปลาเน่า
อืม
ฉันมันต้องเชิดให้ดีแล้วออกไปมันต้องสวยเลย
อืมเพราะว่ามันเป็นศิลปวัฒนธรรมไทย
เราก็เลยมั่นใจ ใช่ครับเพราะว่าจริงมันเป็นหน้าตาของประเทศไทยฉะนั้นหนึ่งก็เลยเปิดมาประมาณสัก10 ปีแล้วแหละทุกๆปีก็จะเปิดที่บ้านให้คนได้มาเรียนรู้การทำหุ่นกระบอกไทยแล้วก็การเชิดทุกอย่างฟรีหมด
ครับ ครับ
คุณฟรี
ฮะทุกอย่างฟรีหมด
ฟรีถ้าเก็บตังค์แล้วมันไม่มาไง <laughs> มันเชยอ่ะไม่คือ คนมองว่ามันเชยมันล้าสมัยมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออยู่คำว่าครู
อืม
คือเราจะมองว่าหุ่นกระบอกมีผีสิง ทุกคนหลายๆคนมองว่าหุ่นกระบอกมันมีผีสิง
ถูกสร้างมาอย่างนั้น
ใช่หนึ่งทำมา 16 ปี
แต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นครู
ทำมา16 ปีทั้งขูดทั้งขัดมันไม่เห็นมีเลขเลย
<laughs>
<laughs> เขาก็คือตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มีความสวยงามแต่ว่าคำว่าครูเนี่ยคือหมายถึงคนที่สอนเขาเรายกมือไหว้หุ่นกระบอกทุกๆ
ครับ
ครั้งเนี่ยหมายถึงว่าเรานึกถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามา
ที่สอนเรา
แล้วทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็เลยสอนคนให้ทำหุ่นกระบอกไทยเป็นแต่ว่าอันดับแรกคือสอนขั้นพื้นฐาน
ครับ
ว่าหุ่นกระบอกไทยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สัดส่วนเป็นอย่างไรหน้าตาอย่างไรทำอย่างไร
ครับ
หลังจากนั้นคุณต้องพัฒนาด้วยตัวของคุณเอง
ครับ
ว่าคุณจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนเลเวลไหนก็ด้วยการฝึกกับเรานี่แหละนะฮะถ้าคุณสามารถอยู่กับเราต่อได้นะ
อืม ครับ ครับ
ก็เรียนกันไป
ครับ
คุณจะได้หุ่นกระบอกไทยไปหนึ่งตัว
ฮะ
หุ่นกระบอกไทย
มอบให้เลยเหรอ
ด้วย มอบให้ด้วยฝีมือของคุณเอง
โอ้ตัวหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทนะ
หลายพัน
หลายพันบาทนะ
4-5,000 4-5,000 บาท
4-5,000 บาทได้ผลิตเองได้เรียนรู้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
คุณหนึ่งมอบให้กลับบ้านเลย
ใช่เนี่ยสิ่งนี้เธอบางทีหนึ่งมองนะการให้เราให้เขาฟรีเนี่ย
อืม
อาจจะไม่มีคุณค่า
แล้วที่ทำมา10 ปีเนี่ยมันลูกศิษย์ที่มาเนี่ยเห็นถึงคุณค่าในการให้ของครูหนึ่งไหม
มีครับมีถึงแม้ว่ามันจะเปอร์เซ็นต์น้อยก็ตาม
ครับ
แต่ว่ายังดีที่มันยังมีเปอร์เซ็นต์
อ่า
ที่ดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยอ่ะ100 คนอาจจะมีสัก10 คน
ครับ
ที่เห็นคุณค่าของเขาอย่างน้อย100 คนเนี่ยเขารู้จักคำว่าหุ่นกระบอกไทย
ครับ
ว่าคืออะไรทำอย่างไรเชิดอย่างไร
ครับผม
แล้วเขาอยู่ที่ว่าเขาจะไปต่อยอดอย่างไร
ครับ
ฉะนั้นคือเราไปบังคับเขาไม่ได้ว่าเขาต้องมาเป็นวิถีทางแบบเราเพราะที่คนที่มาเนี่ยวันแรกๆมักจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์
อ่า คนที่มาเรียนก่อนดีกว่าอยากรู้ว่าใครที่มาเรียนฮะ
ณวันแรกฮะ วันแรกๆเลยแก่ๆงอมๆครูบาอาจารย์
วัยเกษียณมา
ทั้งเกษียณและเกษียณไปแล้วก่อนเกษียณก็มีส่วนใหญ่จะเป็นพวกครูบาอาจารย์เยอะ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรครูบาอาจารย์เนี่ยเรียนไปแล้วไปเพิ่มวุฒิ ฐานะของวิชาชีพ
ใช่
แล้วถามว่าอาจารย์ไปสานต่อไหม หลายๆคนอาจารย์ได้ไปแล้วก็พอได้ซีขึ้นฉันก็ไม่ทำแล้ว
อืม
มันมี
อืม อืม
ฉะนั้นคือต้องชั่งใจ อย่างน้อย100 คนขอสัก5 คน10 คนก็ยังดี
ครับ
มีฮะคนที่ไปทำอาชีพต่อคนที่ไปสร้างคณะหุ่นสมัครเล่นในโรงเรียนมันมีต่อ
อืม
แค่นั้นเราดีใจแล้ว ฉะนั้นนะทุกๆปีเราก็จะเริ่มเปิดมาเป็นแบบนี้ครับปีละ60 คนบ้าง100 คนบ้างด้วยเงินทุนจากการทำโฆษณา จากการขายหุ่นกระบอกของเราเนี่ยแหละเอากำไรมาทำตรงนั้น
โอ้โห
ต้องใช้เวลาพิสูจน์ให้เฮียทรงเพราะว่าอย่างวันแรกๆเราไปขอเงินจากองค์กรต่างๆเขาไม่ให้เราหรอก
ครับ
เพราะว่าเราคือใคร
ใช่
เราได้พิสูจน์ความสามารถพิสูจน์การให้หรือยัง ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นศิลปินคุณอย่าไปด่าองค์กร ของภาครัฐหรือกระทรวงอื่นๆไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
อืม
เราใช้เวลาพิสูจน์มา
ครับ
ถูกด่าสารพัดว่าทำไปการตลาดเอาศิลปะมาปู้ยี่ปูยำเพื่อการค้าตอแหลบ้างอุ้ยครบ
อืม ครบหมด
ต้องทน
อืม
ทำงานศิลปะวัฒนธรรมคุณต้องทนถ้าคุณพ้นขีดตรงนั้นมาได้ คุณจะยิ้มได้
ครับ
และวันนี้หลายๆท่านอย่างผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริม AIS นะถ้าเอ่ยถึงเอกชนนะฮะ
ครับ
สถาบันการศึกษาต่างๆนะฮะสภาวิจัยแห่งชาติพอรู้ว่าเราจะทำกิจกรรมลูกค้าของเราเนี่ยฮะส่งเงินมาให้ส่งผ้ามาให้ส่งดิ้นมาให้
อืม อืม
ให้สถานที่ให้โรงละคร
นั่นไง
ใช่ไหมฮะฉะนั้นการเป็นผู้ให้ที่คุณยายได้ส่งมาให้กับหนึ่งเนี่ยมันส่งผลถึงทุกวันนี้
ครับ อืม
ถามว่าการตลาดไหม
อืมใช่
ใช่ หนึ่งยอมรับว่าหนึ่งการตลาด
ครับ
เพราะถ้าศิลปินยังหิวอยู่ยังไม่อิ่ม งานศิลปะมันก็เดินไม่ได้
ครับ
คุณต้องยอมรับฉะนั้นทุกวันนี้หนึ่งเลยต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่ใช่ศิลปินฉันคือคนทำงานศิลปะแต่โชคดีว่าในการทำงานศิลปะของหนึ่งเนี่ยมันได้กลับคืนสู่สังคม
อืมนี่ไง
มันก็เลยดูเป็นคนดีขึ้นมานิดนึง
<laughs>
<laughs> ต้องยอมรับหนึ่งคือหนึ่งเป็นคนที่พูดตรงๆ
ครับผม
เท่านั้นเองฮะ
ที่สำคัญถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจอ่ะอยากจะมาร่ำเรียนกับครูหนึ่งเนี่ยครูหนึ่งจะเปิดสอนคอร์สอีกทีเมื่อไหร่ครับ
ครับ หนึ่งจะเปิดปีละครั้งนะครับคือ1ปีเนี่ยเราจะหยุดงาน2เดือนเลยประมาณสักเดือนเมษาพฤษภาช่วงปิดเทอมเพื่ออะไรเพื่อจะให้เด็กๆเนี่ยมาเรียนมากขึ้นวันแรกเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่แทบจะ
เมษาพฤษภา
100% ณ
ครับ
วันนี้เยาวชนประมาณ 80% พอเขาดูปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีพื้นที่ในการโชว์ของคือเวลาเขามาเรียนกันปุ๊บเนี่ยวันสุดท้ายของการอบรม
โอ้โห
เราจะมีการแสดงปีละ1ครั้ง
อืม
เชิดชูเกียรติคุณยายชื่อสกุลแก้วด้วยซึ่งเป็นครูของหนึ่งเองเนี่ยเพราะจำได้ว่าตอนที่คุณยายอยู่คุณยายไม่เคยเห็นผมเชิดเลย
อืม
จนคุณยายเสียไปคุณยายก็ยังไม่เคยเห็น
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราไม่รู้ว่าท่านมองจากบนฟ้าหรือเปล่าเราก็เลยทำให้กับคุณยาย
อืม ครับ
ฉะนั้นวันสุดท้ายของการอบรมน้องๆทุกคนจะได้ใบประกาศจากทางกระทรวงวัฒนธรรมและก็บ้านตุ๊กตุน และจะได้ขึ้นเชิดกับพวกเรา
อืม
ณเวทีที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
คิดว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ทางด้านนี้ผมว่าเราเป็นคนไทยอ่ะหลายหลายท่านเด็กหลายท่านก็หลงไหลทางด้านนี้อยู่แล้วแต่ขาดโอกาสที่สำคัญเปิดฟรีตังค์เยอะครับ
ครับ <laughs> แต่แง่แม่กระดานขายอยู่แล้วที่บ้าน
<laughs> คู่หนึ่ง <laughs> เรียกได้ว่าท่านผู้ชมถ้าสนใจนะผมว่าคุณหนึ่งก็เปิดเผยมาแล้วว่าติดต่อได้ยังไง รับรองว่า มีนาหรืออเมษา
ปีนี้ฮะปีนี้วันที่ 25 มีนาคม
ก็เตรียมตัวได้รีบติดต่อด่วนเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมพูดคุยมาขนาดนี้นะครับผมว่าช่วงหน้ามาดูดีกว่าว่าคุณหนึ่งเราเนี่ย เขามีฝันอะไรต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นกระบอกไทยกลับมาพูดคุยกับเขาช่วงหน้าครับ
หม่อมแม่รจนาบุคะ finally เลยนะคะอีชั้นสรุปแล้วนะคะขอมะเขือยาวสักหนึ่งดุนแม่บุคะ คงแดกกันยันปีหน้าละคะโดนขนาดนี้ค่ะหม่อมแม่บุขา
กราบกับบทมานแล้วโซ กานังดี